สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะตี้กับพี่มูลมีรถอะไรมาฝากทุกคนคะ
ครับผมวันนี้จะพามาชมงานติดตั้งในรถ Honda Civic FB ครับผม
โอ้โห
ครับ
เท่าที่ที่เห็นนี่คือคันนี้จัดเต็มมากเลยพี่มูล
ใช่ครับจัดเต็มมากครับฟังทั้งในรถและนอกรถนะครับรถคันนี้เป็นรถคันที่2คันแรกเนี่ยเป็นรถของแฟนซึ่งมาติดแล้วเนี่ยพอคุณแฟนฟังแล้วก็ลูกค้าฟังเนี่ยชอบก็เลยอยากเอารถตัวเองอ่ะที่ใช้งานทุกวัน
อ๋อ อ๋อคันนี้ใช้ทุกวันด้วย
ใช่มาทำให้เราออกแบบดีไซน์ให้ทั้งฟังเสียงในรถและนอกรถ
อ๋อ
ฟังแบบมันๆสนุกๆเป็นคนชอบแบบแนวฮิปฮอปแนวแดนซ์ก็เลยจะได้แบบเบสมันๆแล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงครับเชิญเลยครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะลำโพงคู่หน้าคู่หลังคันนี้ก็คือติดในช่องเดิมๆหมดเลยเนาะ
ช่องเดิมๆใช่ครับผม
front นี่เราใช้เป็น front เดิมใช่ไหมคะพี่มูล
front เดิมเนี่ยคือใช้ OEM ของรถแล้วก็สัญญาณผ่าน preamp นะครับของใช่มี
ค่ะ อ๋อตรงนี้
preamp นะครับเพื่อปรับแต่งเสียงซับวูเฟอร์หรือปรับเสียงกลาง
ค่ะ
low mid high ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งนี้เป็น preamp ของ Prism PS5 นะครับผม
ค่ะ
ส่วนลำโพงคู่หน้าเนี่ยใส่ช่องเดิมแล้วก็ tweeter เนี่ยเน้นเดิมๆได้เลยคู่หน้า
อ๋อคือช่องเดิมๆหมดเลย
ใช่ครับ ส่วนลำโพงคู่ที่3เนี่ยพิเศษหน่อยนิดนึงเราติดในตำแหน่งประตูหลังออกแบบดีไซน์
ค่ะ
spacer ลำโพงขึ้นมาแล้วก็มี LED ครอบด้วย
คือออกแบบตรงนี้ขึ้นมาเป็นชิ้นงานใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับให้ดีไซน์ลงตัวและสวยงามใช่
มันหุ้มมาดูใกล้เคียงกับสีรถเดิมมากๆเลยอ่ะ
ใช่ครับผมส่วนลำโพงหลังนะครับเราก็ใช้ลำโพงรุ่นด้วยกันกับคู่หน้าคู่หลังและประตูหลังด้วยเป็นลำโพง
ค่ะ
Prism
อ๋อค่ะ
รุ่น SQ655 เช่นเดียวกันนะครับดีไซน์
รุ่นยอดนิยมเลยค่ะรุ่นนี้
ในลำโพง
เหมาะสำหรับคนฟังนอกรถเพราะเปิดขึ้นมาปุ๊บลำโพงเสียงพุ่งเลย
ใช่ เสียงกลางพุ่งใช่ครับ
ค่ะ
คันนี้ใช้ power amp เป็น amp Prism SQ4
ค่ะ
ขับลำโพงตรงที่แผงประตูที่เราทำใหม่แล้วก็แผงหลังที่เราดีไซน์
ค่ะ
นะครับแล้วอีกซับวูเฟอร์เนี่ยใช้แอมป์ Prism SQ รุ่น 1,200.1 ครับซับวูเฟอร์ Phoenix Gold 10 นิ้ว 1 ดอกส่วนงานด้านหลังนะครับลูกค้าเน้นขอแบบเปิดมาว้าวว้าว
ค่ะ คือเปิดหลังมาปุ๊บว้าวเลย
ใช่เห็นว้าวเลยเห็นแล้วก็เห็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์หน่อยเห็นซับวูเฟอร์แต่ก่อนไม่เห็น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ สวยงามลงตัวแล้วมีอะคริลิกนะครับสายมอข้างใน
อ๋อตรงนี้ทุกคนที่เห็นใสๆเขามีอะคริลิกข้างหน้านะคะไม่ใช่ปล่อยโล่ง
ใช่ครับมีอะคริลิกข้างหน้านะครับไม่ให้ปล่อยโล่งนะครับ ตู้นี้เราออกแบบเป็นตู้เปิด
เป็นตู้ถอดเปิดด้วย
ใช่ให้แบบเบสมันกระแทกแล้วพุ่งข้างนอกด้วยครับผม แสงสีครบนะครับเป็นสีเดียวกันไม่แบบหวือหวามากไม่แบบมองแล้วรำคาญตานะครับฟังเพลงด้านนอกแบบเบสมันๆเนี่ยได้แบบ
ค่ะ
อารมณ์ที่ดีเหมือนกันนะผมว่า <laughs> มันเหมือนกันขนาดคนขายยังอยากเอ้ยนิดนึงนิดนึง
ค่ะใช่ใช่ใช่มีไฟนิดนึง <laughs> ค่ะก็เป็นอีก system หนึ่งที่เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบฟังเพลงไพเราะภายในรถแต่ว่าแบบขับไปไหนเปิดท้ายประตูเปิดประตูสองข้างขึ้นมาจัดมินิปาร์ตี้แล้วก็สนุกกับเพลงได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งระบบที่มาฝากทุกคนกันในวันนี้ค่ะคันนี้เป็นรถที่ใช้ประจำวันทุกวันด้วยนะคะ
ใช่ ใช้ประจำวันทุกวันเลยครับครับทำงานทุกวันอยากได้บรรยากาศในการฟังเพลงทั้งนอกรถและในรถแต่ที่เกิดวันที่แรกนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าระบบความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะคะชอบ system ไหนจะเป็นแนวนี้หรือว่าแนวไหนๆก็ตามนะคะก็สามารถติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เราก็อยู่ที่
ตั้งอยู่ที่รัชดา 36 นะครับผมปากซอยเสือใหญ่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าลูกค้า walk in หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 027929999 ครับ
ค่ะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้พี่กับพี่บูนิดนึงนะ มีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ